สวัสดีครับ วันนี้มาดูคลิปมารีวิวพัดลมครับ อะไรที่มันเสียว่าเพราะว่ามอเตอร์ยิ่งไหม้ นี่ครับ มีกดปุ่มพัดลมด้วย มี 0 1 2 3นะครับ แล้วก็ 1012 วินดี้ยี่ห้อมิตซูบิชิเป็นขนาด 12 นิ้ว รุ่น GK เพราะรุ่นเก่าพัดลมมิตซูบิชิ นี่พัดลมมิตซูบิชิตัวนี้รุ่นเก่า เพราะว่า ตั้งแต่ปีนั้นตอนที่ไปซื้อมาปีที่แล้ว ยี่ห้อมิตซูบิชิเป็นขนาด 12 นิ้ว เพราะว่ามอเตอร์ไหม้ พัดลมโตชิบ้า เป็นขนาด 16 นิ้ว มีใบพัดสีแฉก เพราะว่ามอเตอร์ไหม้กลิ่นไหม้แบบนี้ เพราะว่าใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันพังแล้วไปเปิดแล้วระวังมันจะระเบิดไฟไหม้บ้าน เพราะว่าระวังมันจะไม่มีบ้านอยู่นะครับ เพราะว่าพัดลมเป็น 2 ตัว มียี่ห้อมิตซูบิชิ มียี่ห้อโตชิบ้า มิตซูบิชิ 12 นิ้ว แล้วก็โตชิบ้า 16 นิ้วนะครับ นี่ลองเปิดดู 1 2 3 พังแล้วใช้ไม่ได้ 1 2 3 ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามอเตอร์มันไม่รับผิดชอบสักหน่อย เพราะว่าพัดลมยี่ห้อโตชิบ้าเพราะว่ากลิ่นเหม็นไหม้เนี่ย เพราะว่ามันใช้ไม่ได้แล้ว เพราะมันใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าพัดลมที่พังไป เพราะว่าใช้ไม่ได้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือน อย่าลืมฝากคอมเมนต์ให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ